เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์สืบทราบว่า พวกเจ้าเมือง กรมการเมืองกินสินบาทคาดสินบนกันเป็นขนานใหญ่ จึงส่งข้าราชการมือดีจากเมืองหลวง แต่งตั้งให้เป็นข้าหลวง แยกย้ายทำการสืบสวนและจับกุมอย่างลับๆข้าหลวงมือดีคนหนึ่ง ระหว่างนั่งเรือไปตามลำคลอง ได้สวนกับเรือแหวดเก๋งแจวลำหนึ่ง เลยนึกว่าเป็นเรือเพื่อนข้าหลวงด้วยกัน รีบเบนหัวเรือเข้าเทียบเพื่อทักทาย ขณะเข้าไปใกล้กัน ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเปิดม่านเก๋งเรือลำนั้น ทำสีหน้าตื่นกลัว และชี้มือไปในเก๋งเป็นที่ขอความช่วยเหลือ ข้าหลวงมือดีกระโจนขึ้นเรือลำนั้น พบชายคนหนึ่งกำลังนอนหลับสบาย รู้ในเวลาต่อมาว่า มันคือไอ้อ่วมอกโรย เป็นคนบ้านอกโรย มีฐานะผู้ร้ายสำคัญคนหนึ่งในอยุธยา